ดูทางกันบ้างครับ พี่ใหญ่อย่าง Sharper Esport ครับ PDC และเซฟลอสอาพิญญาและกระดุมครับ แล้วเพิ่มเติมมาส่วนหนึ่งคือ
เออ
Sharper ตอนนี้คุณผู้ชม map ที่พวกเขาเล่นมาทั้งหมดนะครับ เอาชนะด้วยสกอร์แบบ win rate 100%อ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ทั้ง Split ทั้ง Pearl แล้วก็ Abyss เองด้วยครับ ไปครับชาวโบใกล้มีแล้วไปครับ PDC ครับชาวเดอะสเต็ปข้ามไปก่อน เป้าหมายคือแค่ plant เท่านั้นครับ แต่ว่า 55 เขามาตามนัดเหมือนกันรอเราก็อยู่ fast lane มาแต่ว่าซัมเมอร์หันไปส่วนคอนโคเรียล่วงไปครับแต่ดอฟฟี่ทะลุออกมาบอลเซียก้าเก็บไปได้ครับ
โอ้โห trade กันแบบยับยับเลยครับตรงนี้วางได้ครับจะเข้าเงื่อนไขของการ
เฮ้ย
post plant หรือเปล่าแต่ว่าเลิร์ดไหลหลังมาแบบนี้รู้ครับรออยู่แล้วครับด้านหลังและยังไงเรียบร้อยครับ trade กันไปคนละหนึ่งเหมือนกันครับเซิร์ฟไว้ของลัมโบกินี่
One enemy remaining.
เอาเราเจอตำแหน่งแล้วอเลิร์โดนเจออะไรครับอยู่ทางฝั่ง window แต่3คน pack ใน site รอแล้วครับไม่ประมาทครับ การเล่นอเลิร์ออกมาเคลียร์ไม่ผ่านอภิญญาเลยครับ2-1มาเลยครับ Sharper ในรอบ bonus round
ดักโอเวอร์ขวางก่อนครับหน้าบีครับแต่เข้ามาแล้วเห็นครึ่งตัวก่อนครับอภิญญาได้ไปครับแต่อเลิร์ต โอ้
มาแล้วไงฮันเตอร์ฟิลลี่มาจ่อก่อนใกล้ๆมาโดนไปหนึ่งนะลากต่อยังไม่ล่วงครับแต่ว่ายังมีตัวของอัลโดอยู่แต่เทวินไม่สนเลยครับที่โคเรีย back site ยังอยู่ไม่เช็คครับบอลเซก้าครับหรือว่ากระดุมตัดไปได้อีกทางหนึ่งลาโบกินี่ครับ ตักอยู่แล้วกระดุมเดินต่อยาวๆเลยครับแล้วซัมเมอร์ไปตัดทางฝั่งของทริปเปิลเซเว่นไม่ได้ลาโบกินี่เดินต่อเสียงเปิดมาไม่พลาดเลยครับดอฟฟี่2เท่าฟอร์เรสเราจาก
One enemy remaining.
Sharper ครับไปดาร์คอเวอร์พอดีครับแล้วเอซิเวอร์ดันครับ
อืม
มาเชลเอาเทวินพลาดไปครับแต่คอนโคเรียเหมือนยังค้างคาใจอยากจะตัดเลือดให้ได้มากที่สุดแต่ว่าไม่ได้เลยครับจะรีเพียงครั้งที่2แล้วโบกินี่ไม่ให้ไกลๆมาเป็นทางฝั่งบอลเลเซียก้าไปตัดทริปเปิลเซเว่นไปได้ครับเอโล่งแล้วครับ
อืม ดูกันต่อครับตรงนี้ลัมโบกินี่วนกลับไปอเลิร์ตเดินตามครับอเลิร์ตตามเห็นมาได้ไปหนึ่ง trade กันไปหนึ่งเหมือนกันครับจากคลาสสิกครับของดอฟฟี่
เขาไหลเข้าทางฝั่งหน้าบีมาแทนครับแล้ว Sharper ไม่ประมาทเล่นนอก site เลยครับ
รอดูครับตรงนี้ เซิร์ฟ น่าจะแค่ project คือการตัดปืนเลยครับ object ของเขา โอ้แต่ว่ามีตัวนี่ครับ turret อีกหนึ่งครับผม nano swarm ก็มีครับอย่างยิงเคลียร์ทิ้งหมดครับได้ปืนมาครับดอฟฟี่ตัดปืนได้ไปก่อนหนึ่งครับตรงนี้ครับตัดทางของแลนไฟไหลมาจังหวะสองได้ไปอีกหนึ่งเหมือนกันแล้วว่าเป้ารอครับตรงนี้ยังไม่ได้ defuse spike ครับแต่รอไปทีหนึ่งลากออกมาเรียบร้อยไปซัมเมอร์ครับ double kill ครับปิดงานไป
นี่ครับเล็งบีอุ้ยลากมาไปล่วงก่อนเลยแต่อัญญาก็ได้ไป2เหมือนกัน trade คืนครับ ก็ถือว่าเสียหายกว่าจะเป็น Sharper ครับ
เสริมเกราะ Windows B มาก็ไม่ได้ช่วยนะครับหน้าต่างกลางนะครับที่กระโดด peek ออกไปครับเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้ว2ครับ A long ครับระแวง A short อีกหนึ่งครับผม
อุ้ยปาดมาสวยครับเซฟิลอสครับ รอจังหวะมาครับ นี่ครับเราอเลิร์เดินหลังมาแล้วครับ ของไม่ได้ set up ก็คือแกข้ามมาได้ครับ แล้วคอเวอร์แล้วน่าจะชาร์จสเต็ปข้ามมา
Spike planted.
ขวาเปิดแบบนี้ไม่พลาดครับอเลิร์เก็บ3ไปแล้ว มีกลาง site 1ครับแล้วทางฝั่ง A long 1ต้องรอดูว่า PTC จะเบรกได้นานพอไหมครับ2เท่าจำนวนเท่ากันครับ
โอ้โห ขอกันคนละมุมครับซ้ายกับขวาเลยครับ แล้วเดินมาจุ่มใน Dark Cover ก่อนครับสร้างความได้เปรียบให้กับตัวเองครับพี่ออกมาจังหวะนี้ โอ้โห
อุ้ย
พอสวยจัดในจังหวะนี้
เอาเจอโจทย์ไงเดินมา
Got one.
แลดมาไม่พลาดครับยินเสียงมาเหมือนกันฟอร์ชาโดแต่ไม่ได้ใช้ครับเซิร์ฟไปตัดซัมเมอร์ไป ได้ฝั่ง PTC ใน site แล้วมี
Placing swarm grenade.
line up โดนสวอปเข้าไปอีกพนยาจ่ายมาเซิร์ฟโดนเบรกเอาไว้ครับจิ้มมาอัลเลิร์เก็บได้ก่อนหนึ่งแล้วลากยาวๆมาครับเซฟิลอยครับจัดเก็บไป 2 ขวาเดินไป window ก็ไม่ผ่านอภิญญาเดินมาซ้อนอีกที
One enemy remaining.
ยังมีเวลาอยู่ครับโอ้ไม่ได้แล้วเลยครับแบบนี้ดอฟฟี่ต้องยอมปล่อย save ครับ วันนี้กระดุมเนี่ยแทบจะโดนจังหวะช็อตเวอร์ตลอดนะครับวันนี้ครับ วันนี้จังหวะให้ได้ดูแล้วมี overdrive ด้วยครับในราวนี้ครับในฝั่งของกระดุม อ้าวอภิญญาเจอหนึ่งครับ back site ครับดอฟฟี่รู้ว่าเป็นออเปอเรเตอร์แล้วครับถมกาลาดมาต้องเบรกก่อนไหมเลยครับภรรยาแล้วถอยเลยครับเตอร์ฟิลี่จ่ายมาอีกทางเหมือนกัน
โอ้โห
Coming through.
ไว้พื้นที่แต่ว่าเขาได้พื้นที่ในฝั่งกาลาดไปแล้วครับ Sharper
ช็อกโบไล่เคลียร์มาต่อได้ต่อเล็กต่อน้อยพอครับ แล้วจะพีคออกมาจังหวะนี้ยังไงต่อตัวหน้าใกล้โดนไปก่อนครับแต่ละของกระดุมครับตัดอเลิร์ไปแต่ละของแลสครับได้ไม่ต่อแต่ละของแคนาดีอีกหนึ่งครับ
เอา
Spike planted.
ผม
โอ้โหแล้ว timing ดีๆเนี่ยมีอีกหนึ่งครับ เซฟิลอสรออยู่แล้วในกาลาดครับ
โอ้โห แต่ว่ามันกู้ยากเกินไปนะครับ เพราะว่าตัวของไซเบอร์เคทก็ไม่มีอะไรให้บดบังแล้วนะครับ นี่ครับ ของระดมไปใส่เลยครับ ทางด้านของตัวการวาง spike นะครับในการ post plant ครับด้วยเรื่องของ skill ครับ และก็ต้อง save ครับปืน2กระบอกครับ ได้ในราวที่ การเงินเสียเปรียบกว่านะครับ อาจจะมองผู้เล่นแบบหน้าใหม่กันบ้างนะครับ สะบัดมาก่อนจังหวะแรกไม่ได้ครับ
เอา
หยิบมาเป็นหน้าของนี่ครับช็อตตี้ครับได้ไปก่อนหนึ่งครับ ตัดบอลลองซิก้าไป
โอ้แล้วเซิร์ฟทะลุมาโดยบีซีเก็บไปเลยแล้วอเลิร์ตออกมาต่อก็โดนเลยครับ2 kill เข้าไปแล้วครับ บายสายจ่ายมาแต่คอริสโคเรียจะดันแต่แลดรอแลดบอกรอเองครับแล้วแลดตัดคอริสโคเรียได้ครับได้พื้นที่4ครับทางของ Sharper
ดอฟฟี่ครับจังหวะ2ยังไงครับลากมาเลยครับออเปอเรเตอร์เจอมาปืนมันยาวไปหน่อยครับโดนเซฟิรอสครับตัดไปพีคมาเรียบร้อยครับแลมโบกินี่ตาม
Enemy
trade ไปได้ครับตอนนั้นของ 77 ไปครับ
นี่ครับ มาอีกแล้วครับแล้วเคลียร์ไว ออฟมาไม่พลาดเหมือนกันไงเซฟิลอสครับเก็บคอติสโคเรียไปได้ คอติสโคเรียหลังๆนี่พยายามจะดันทางฝั่งหน้า A นะครับ Sharper ก็ตอบรับคำท้าเหมือนกันในการเอาส่งคนไปรอครับ สายจ่ายมาแล้วเตรียมถมเข้าซ้ายมา PTC ยังติดอยู่ back site ครับแล้วแลดไปเก็บอเลิร์ไปได้ก่อนอีกหนึ่งเตอร์ฟิลี่จ่ายมาไล่พื้นที่มาดอฟฟี่ยังมุดใน dark cover อยู่คานอยาจ่ายเบรกเข้าไปอีกครับดอฟฟี่ ในจังหวะใกล้แต่ว่ามี blind side อยู่หนึ่ง เดินผ่านมาเป็นแลดครับเก็บเซิร์ฟไปได้แล้วดอฟฟี่กลืนมาแล้วครับ
30 seconds left. Spike planted.
โอ้โห
เอา
แล้ว peek มาต้องเล่นครับตรงนี้ดอฟฟี่ได้ไปก่อนหนึ่งครับตัวไกลมาออเปอเรเตอร์มาบายซ้ายไหลมาจังหวะนี้เปลี่ยนมุมเล่นครับกด shift มาไหลซ้ายอ่ะกดใส่ไปเรียบร้อยครับแหม่ทริปเปิลเซเว่นได้หอพิญญาไปครับไหลหลังมาด้วยเหมือนกันทางด้านของแรสครับ trade ทางด้านของดอฟฟี่ไปครับ Nano Swarm เบรกไว้ก่อนครับและกดมายื้อเวลาเพิ่มไปอีกครับสี่ลองมีหนึ่งเรียบร้อยครับเป็นทางด้านของเซฟิรอยครับปิดงานไป
มาแล้วครับ เปิดเสียงและการาชมาเหมือนกันครับต้องรอดูว่าเซฟลอสจะเบรกได้ไหมครับ น่าจะเยอะเหมือนกัน เอาเซฟลอสให้เม็ดเดียวครับเซิร์ฟครับ เอาแล้วเปิดดิ้งมาได้เหมือนกันครับจากฝั่ง PTC ครับ
หลากหลายมิติครับเป็นตัวหลอกการเข้าก็ได้คราวนี้ได้ไป2 transfer มาอีกหนึ่งครับตรงนี้เป็น 3แล้วครับ
Mid.
ตัว 4จะมา spike ตกด้วยครับแล้วเป็นเรื่องแบบนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหอย่างที่บอกเลยครับไวเปอร์ตัวนี้ทำพิษหมดเลยครับเซฟิรอส
One enemy remaining.
โอ้เราเปิดเสียงมาครับทางฝั่งของหน้า A ครับ A Silver แต่ว่าเอาแค่ alert มาหลอกครับ แต่ความจริงคือเขาจะไป garage เอาแต่ spike drop ครับ
Spike down mid.
เป็นเรื่องก็แบบนี้ลากออกมาอัมยาวเก็บ alert ไปได้อีก เรารู้แล้วครับว่าเขาเข้าในฝั่ง garage ครับ เปลี่ยนมุมครับแรดครับ
เอาครับโอ้โหจังหวะ2ได้อยู่ครับโดนไป1นัดเข้าที่หัวนะครับทางด้านของ
Spike planted.
PTC ครับหรือว่าซัมเมอร์
อุ้ยแล้วเขาจะมากิน garage ต่อ
One enemy remaining.
แต่นี่ยังมีไม้2คือแรดอยู่ครับ3 kill ครับ สวยๆเลยครับ หน้า garage รอบนี้ไม่ง่ายครับ ใช่ครับ
ลากไป1ลากไป2เลยตรงนี้กระดุมครับเอ้ารีเลโบพยายามจะกลับนะครับแต่ว่าโดนทางของคอร์ติสโคเรียตามไปเทไปได้ไหลมาต่อครับซีลองครับบีมีคนละหนึ่งครับแล้วมันดิ้งไปจังหวะนี้ครับชาเดสเต็ปก็เปลี่ยนมุมมาเลยครับทางด้านของ PTC ครับซัมเมอร์
โอ้ข้ามไปแล้วครับ โดนตัดไป2แบบนี้ 5-5 บุกยากแล้วครับ แต่ยังดีที่ยังมีดูริสอีกหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเสียในส่วนของ controller ไปครับ เท่ากับการจะบังวิสัยทัศน์ในช่วงเกมบุกก็จะยากขึ้นครับรอดูการเดินเลยครับแคนเนดี อ้าวโดดเจอ2แล้วลากยาวๆไม่พลาดครับแคนเนดีเก็บไปก่อนหนึ่งแล้วยังมีเซฟลอสอยู่ แต่ว่าเขายังพะวงอยู่เหมือนกันครับ เดินชิดมากะจะเคลียร์มาแต่ว่าเซฟลอสยังอยู่ปล่อย peek มาพยายามจะเล่นแต่ว่าแคนเนดีก็มาเหมือนกันครับ แผนหลอกไปครับอภิญญาได้ back site แล้วครับ
โอ้โหแล้วมุมถนัดเลยครับ
รู้ว่าเดินแน่
ทีคู
One enemy remaining.
มาโอ้โหกับ line up แต่ว่าเป็นซัมเมอร์ครับได้ไปครับจังหวะสุดท้ายครับขึ้นไปแล้วที่
Last player standing.
11-5 ครับ
เอาเลยครับแบบนี้ครับได้เล่นเหมือนกันใบสายจ่ายมาเจอตำแหน่งแล้วเจอมาล่ากมาซัมเมอร์กดอัฟฟี่ไปก่อนแต่เลยก็ได้มากันขวามีรอรับอยู่คืออภิญญา อยู่มุมเดิมครับรีคอนจ่ายมาเบรกไว้ 2-1 2-1 ไม่ถือว่าลุมครับแต่ว่า
Last player standing.
แคนเนดีมาก่อน1 แลสเก็บไปได้แล้วเขา
One enemy remaining.
plant หลอกแต่ว่าแลสไม่เชื่อแล้วมีล็อกดาวน์ด้วยครับแลส
30 seconds left.
ใช่หรือเปล่าครับเหมือนจะเปลี่ยนมุมเฉยๆครับวันนี้แตะไม่เอารู้ครับวางตรงไหนครับจุด default โดดมาเฮ้บ
Spike planted.
และหลังโผล่เรียบร้อยครับ
เอา จะเข้า C ไวครับ เคลียร์ของมาแล้วเตรียมเข้าครับเอาแล้วไปโดนเทลวินครับกำลังจะเข้ามาเลคอนโบจ่ายมาแต่เซิร์ฟไหลเข้ากาลาดมาเหมือนกันคารุมาลากมาเข้าทางเซิร์ฟเลยครับแล้วโนโรตีฟจ่ายทันทีเตอร์ฟิวรี่บีบมาเหมือนกันเจอตำแหน่งเราลากยาวๆครับเตอร์ฟิวรี่ เซิร์ฟเปลี่ยนมุมเล่นแต่เขาพยายามจะเคาะอยู่ลากมาพลาดเป้าไปแบบนี้ก็โดนเลยครับซิฟรอสเก็บไปได้ แคนาดีจะกลับมาแก้เพื่อนแต่โดนสลับตำแหน่งครับแล้วปักทันทีล็อกดาวน์แคนาดีภรรยาจ่ายมามือสวยมากครับคุณอเลิร์จะรอซ้อนแต่ก็ซ้อนไม่ทันแล้วครับเหลือคนท้ายคืออเลิร์แล้วฝั่งตัวใช้แบบนี้ต้องออกครับ
นึกว่าตรุษจีนนะฮะอันนี้แหมวันจ่ายครับ ultimate จ่ายครบถ้วนนะตรงนี้พยายามจะ เบิร์ดโบดเข้าไปเรียบร้อยครับอภิญญาปิดงานไปครับส่งผลให้ Sharper Esport นำไปก่อน 1-0 แผนที่ครับในเฮเว่นนี้
โอ้ถือว่ามาตามคาดครับ Sharper ครับแผนที่แรกว่าเขาสามารถคว้าชัยจากแผนที่ที่ฝั่ง55เป็นคนเลือกมาได้ครับ ไปครับ PDC ไปแล้ว
ไปไวฮะอันนี้ห้องน้ำมัน นะครับผม PDC บอกไปก่อนเดี๋ยวค่อยๆตามมาน้องๆ มาครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีหนึ่งครั้งนะครับมากันในสายบนนะครับคู่แรกกันก่อนครับ recap สั้นๆได้ใจความครับ Sharper นำแล้ว1แผนที่นะครับโดยสกอร์ที่จบไปที่ 13-5 นะครับในแผนที่อย่างเฮเว่นครับ แต่ก็ดูกันต่อแผนที่2นี้ครับจะเก็บแบบ clean clean 2-0 และส่งพวกเขาเข้าสู่ C Split 1 ได้เป็นทีมแรกเลยหรือเปล่ายังไงครับในครึ่งออกมาไม่ทันแล้วครับแบบนี้ครับแหมเก็บ kill ได้หมดก็จริงครับแต่ว่า spike ระเบิดไปครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษ ไปก่อนเลยครับ ไปแล้วฮะหมอ Sharper Esport ครับ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ อุ้ยแล้วดอฟฟี่
Tagged. My eyes are down. Cage triggered.
อ้าวเรารู้ตำแหน่งเขาให้แล้วครับแลนครับวนใน site อยู่เจอมาหนึ่ง วนต่อมาแล้วเจอหนึ่งเลยครับเจอสองเลยครับแลนครับอีกทางซัมเมอร์ไปกด2มาได้เหมือนกันผลสุดท้ายแล้วครับในตอนนี้ครับ
โอ้โหเหลี่ยมหากินเลยครับเมื่อสักครู่นี้ครับเล่นกับตัวของกันได้ดีมากนะครับบาเลนเซกา จารีพีคเรียบร้อยเป็น Forest Round นะครับผม
Nice.
จะกระแทกใส่เลยหรือเปล่าครับเอาโดนเช็คก่อนครับมีการ rework เหมือนกันนะครับในพื้นที่ B ครับเนี่ยครับไปเข้ามาโอ้โหของเล่น gadget เต็มไปหมดโดดมาจังหวะนี้หลากมาช่วยเหลือเพื่อนได้ครับทางด้านของลาโบกินี่ไหลมาแล้วได้อีกหนึ่งเหมือนกันครับทางด้านของเซอร์มาลาจ้า
โอ้โหยิงหลังจนได้ครับแต่ว่ามาเนบูล่าลงพอดีเจอ2เลยครับสายเขาก็มีแต่ว่าบอลเชก้ามาเก็บงานให้2 kill สวยๆครับ3-2ยังไม่ยอมไปทิ้งห่างกับ Sharper เอาเซิร์ฟเดินด้วยแต่อามาเกดอนมาครับ
โอ้
ชิลลี่เบรกไว้ก่อน หุยแต่ว่ามุม timing ของซัมเมอร์ครับจะโดนหรือเปล่าแต่ยังระแวงอยู่เหมือนกันมาเกดอนได้ไป2เซิร์ฟรอ grand opening เปิดประตูมาเจอเลยครับเซิร์ฟไปตัดทางฝั่ง PDC ไปได้ก่อน แต่ว่ารู้ตำแหน่งแล้วครับ4-2ครับ
แล้วก็ไปยืนโฮนะหน้าพื้นที่ site ครับเลยทำให้เดินกลับไม่ได้ครับ เสิร์ฟมายิงใส่ก่อนหนึ่ง trade กันไปหนึ่งทางของพิญญาเหมือนกันครับแล้วเหลือหน้าทางเข้า A คนเดียวเดินแรงแกงหกมาอันเลอได้อยู่ครับและเหลือ1-2เวลาลดหลั่นไปเรื่อยโนวาเผาใส่มาติด stun นะครับผมตรงนี้สปายแคมติดมาแต่ว่ายังไม่ได้วางโดดหลบเอาเฮ้ยกระโดดตามยังไงแลมโบปีนมาทำเสียงหลอกคัดน้อยไปไม่ได้วางก็โดนตัดไปจากแลมโบกินี่ครับผม นาเอก็แล้วครับไป B ก็แล้ว อาจจะต้องท้าดวลครับเพราะว่ารอบนี้เหมือนจะเป็น eco round ด้วยครับเนี่ยครับประโดนทางของบาลานซิก้าครับตัดไป
จะทางฝั่งมิดเว้นนะครับโยกเข้าไปแต่ว่าอเลิร์ไปตัดแล้วได้ก่อนครับ แล้วเปิดเสียงครับเตรียมเข้า B ครับ แต่เวลายังมีนะครับเลือกได้หลายทางเลือกเลยแต่ถ้าจะกลับไป A จะต้องเจอกระดุมก่อนแล้วอ้าวคอร์ติสโคเรียไปตัดอภิญญาจากมิดได้ด้วยครับ
ตำแหน่งครับ หามุมใหม่เล่นครับ หกอ้าวพลาดหมดเลยครับ timing ครับจังหวะนี้ครับมาสองที่สองใจครับจะดักมุมไหนดีหนูรอเตฟครับหาข้อมูลก่อนเลยครับรู้แล้วอยู่ตรงโถงตรงกลางครับ กลายเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีครับของฝั่ง Sharper เลยครับ
มุมเดิมครับทางฝั่งกระดุมเองก็พยายามจะเปลี่ยนมุมเล่นนะครับแต่ด้วย timing เองก็เหมือนกันครับ
Last player standing.
เอา drop shot ลงมาเข้าทางดอฟฟี่เลยครับเก็บซัมเมอร์ไปได้ เรียบร้อยต้องแก้ครับ ต้องพยายามแก้มี 2 มาจัดลากตัวที่ 2 แต่ว่าพอเลยครับคอร์ติสโคเรียไม่เล่นต่อแล้วถอยออกมาเล่นด้านนอกเล่นกับโพสต์แพนเนลแทนครับทิ้งดอฟฟี่ไว้1คนฝังตัวใน site ครับ
มนลัก eco หรือเปล่าเลยครับ <laughs> แบบนี้ โอ้โหเอาครับ คนสุดท้ายลัมโบ ครึ่ง
ขาดเลยครับการเล่นของเซิร์ฟที่ไปหาตัด mid ได้ครับทิ้งวินห่างออกไปได้เรื่อยๆแล้วครับ แต่ว่ายิงพลาดมาแบบนี้ก็โดนเลยโอ้โดนกินเวลาเข้าไปอีกครับ
โอ้โห ซัมเมอร์โดนเทรมากันแต่ขออันเลยเก็บ2ครับผมปิดไปที่สกอร์ครึ่งเวลาแรกที่9-3ครับ
โดนแทร็กมาถอยก่อนครับแล้วไปครับ ไปถอยก่อนครับแต่จูเลตตอนแรกมีทรงว่าจะดันเหมือนกันครับ
โอ้โหเอาครับสเตลโดนครับเช็คก่อนรีแฟกกลับไปอีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้ครับและพีคมากาเดียนไปก่อนหนึ่งมาเทรไปหนึ่งเหมือนกันจังหวะนี้ดอฟฟี่ได้ไปแล้วของซัมเมอร์ไหลมาเทอีกคนละหนึ่งครับวันนี้ปีดขึ้นรัวๆครับผมแต่ไปตกด้วยจังหวะนี้ยังไงไหลมาพยายามจะกดซับแปมใส่ไปตอนนี้โอ้โหดึงกลับทันทีครับเนบูล่าครับเมื่อสักครู่นี้แล้วได้ไปเอาแล้วดิต้องกู้ศักดิ์ศรีคืนครับ win rate 100%แตกหรือเปล่าครับทางด้านของ Sharper
จะกะจะงัดหลังก่อนครับอ้าวรู้ตำแหน่งหนึ่งครับ
One enemy remaining.
อ้าวได้มาเหมือนกันสติงเจอร์ครับไปเก็บเซิร์ฟไปได้อเลิร์ตคนดีคนเดิมอีกแล้วครับจะแก้ให้ได้ไหมครับ match point พวกเขาครับ
คับบี้ในกล่องพื้นที่บีนั่นแหละครับ2คนครับโอ้โหเอาละครับแบบนี้แต่ เรียบร้อยครับแลสเดินตามเลยครับ
โหต้องวนออกครับแบบนี้รู้ครับ แล้วกระดุมได้ back site หมาย site จะจ่ายแต่ว่าลาโบกินี่ไปตัดเลยไม่ได้ครับแล้วดูมุมกระดุมเห็นก่อนครับกับดอฟฟี่ไปยังเหลือเซิร์ฟอีกหนึ่งครับ เซิร์ฟรอขออยู่อ้าวเซิร์ฟได้มาจิกไปหนึ่งเหมือนกันมาเชก้าไปไม่ใช่ดิลี่จ่ายมาเฮ้ยโอ้โหยังมีอภิญญารอ trade ให้ได้ครับ เหลือแค่นาทีคนสุดท้ายครับ3-1ครับ
นิ้วมันลั่นไปก่อน Special Delivery จะมาถึงนะฮะเมื่อคู่นี้ครับเลยไม่ติด stun ครับโอ้โหจังหวะไปยิงก่อนนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนนี้นะครับการดุมครับเป็นหน้าของพิญญาครับได้ดอฟฟี่ไปครับลัมโบกินี่ได้ทริปเปิลเซเว่นครับหรือแคนาดี้ และสปายแคมแท็กมาโดนด้วยครับ โอ้โหไกเดซโวเบก่อนหลังเสาตรงนี้บาเลนเซกาได้ก่อนหนึ่งครับตอนนี้เซกามาหนึ่งเหมือนกันอภิญญาได้มาเซิร์ฟครับผมแล้วคนสุดท้ายโคติสโคเรียครับเวเล
I must wait
ก็เลยจะเป็น first ban ของฝั่ง Sharper ไป มาฮะดูต่อ Sharper ครับไหลมา หน้าไกลมีอยู่หนึ่งครับและอเลิร์ตรอซ้อนอยู่ดอฟฟี่ด้านบนนะท็อปวิวมาเรียบร้อยโดนเทกันไป2เหมือนกันครับผมวันนี้
มาแล้วเด้อเลิร์ซัดไป2แบบนี้ก็ได้คุ้มอยู่ครับ เอาละครับไม่รู้ว่าไปไหมแต่2คนไม่เชื่อครับ แล้วถ้าคอร์ติสมาถึงตรงนี้จะเท่ากับว่าได้ info หมดครับเจอมาอ้าวซัมเมอร์กดได้1ครับ
โอ้โหเอาครับยังไม่ได้เข้านะครับจังหวะนี้ครับมายืนโฮรอครับตรงกลางก็2ที่2ใจครับจะไปไหนดีครับเนี่ยครับคอร์ติสโคเรียครับดักกลับนะครับ
30 seconds left.
ดักเปลี่ยนตำแหน่งครับแต่เหมือนจบที่ A แล้วนะครับแบบนี้วิ่ง B ไม่ทันครับวางเป้ารอครับเซิร์ฟเข้าซาโคอบโอ้ยซัมเมอร์หรือว่า PDC โชว์ไปสไปค์กันเด้งฮะรออะไรจังหวะนี้โคติโคเรียเรียบร้อยครับ timing โดดลงมาครับโดนแลสปิดงานไป
My camera is destroyed.
จะมา B ครับ แหมบอกเลยว่า option เยอะจัดนะของเล่นเยอะแยะไปหมดครับไหลมายิงเคลียร์ fake out ไปก่อนนะครับตอนแรกรอจ่ายของอยู่ครับน่าจะเป็นหน้าของอาร์มาเกดอนเลยครับถือมาแบบนี้ครับปุ่มกดครับกดใช้ไปแล้วด้วยครับเบรกก่อนครับไหลมาหน้าใกล้ได้2จังหวะนี้ครับสแกนได้มาก่อน1ครับและยังไงต่อใกล้เดซาโวมาเบรกไว้ต้องเปลี่ยนตำแหน่งมาเซิร์ฟโดนหน้าของแล้วตัดไปครับสเตลโดนเช็คมาเจออีกนะครับเจออีกอภิญญาได้ไปอีกหนึ่งเจออภิญญาได้ไป2เลยครับตรงนี้เหลือแค่2คนครับ11-5 11-8ครับตอนนี้ แบนดิตไหลมาด้านบนและโดนทางด้านของดอฟฟี่ตัดไปก่อนครับซัมเมอร์ครับแบบนี้ฮันเตอร์ฟิวรี่เลยครับเลือกจะ all in ในการจ่ายครับ ultimate ครับไล่ที่กันไปยังไงโดดมาแล้วแหวนดอกดอฟฟี่ได้อยู่ดอฟฟี่ และรอบายสายโดดมาเรียบร้อยครับตรงนี้และคนซ้ายและเซฟิลอนได้อยู่เอาต่างคนต่างวนและเซฟิลอนหลบหลบครับหลบมาโอ้โห นี่ฮะคู่ชิงสายบนไม่ตึงเป็นไปไม่ได้ครับจังหวะนี้มาบาลองเซก้าได้ทางของทริปเปิลเซเว่นไปก่อนครับเอาละครับเป็นเรื่องแบบนี้ดอกฟี่ ได้อีกหนึ่งเหมือนกันเคอร์ติสโคเรียเชดบานได้ครับตรงนี้และเป็นหน้าของแลมโบกินี่ครับแต่เคอร์ติสโคเรียไปเดเมชั่นดิฟไหลมาครับดอฟฟี่เห็นแล้วหนึ่งติดมาอีกหนึ่งครับผมเห็นแล้วสองโอ้โหเห็นข้อมูลกันหมดแล้วนะ
โอ้ถอยครับ แล้วกลายเป็นว่าดอฟฟี่จะโดนล้อมใน site เอาครับ
ไหนครับจะ retake ครับคนเท่ากันนะครับแต่ว่าการ retake ด้วยออเปอเรเตอร์อาจจะต้องได้ก่อนครับ หน้าไกลก็ต้องลากเป้ายิงนะครับสำคัญที่ลัมโบกินี่ครับอ้าวแล้วได้ก่อนหนึ่งครับ ลัมโบ
One enemy remaining.
ได้เหมือนกันครับวันนี้เปลี่ยนเป็น2ปอเรียบร้อยครับไหลมาเรื่อยๆครับและขึ้นมาที่10-11ครับทางด้านของ Sharper Esport
Here. โอ้ตามนัดครับส่งดอฟฟี่มายึดใกล้ครับโอ้แต่ว่าดอฟฟี่ไม่เล่นแล้ว
เอาครับตรงนี้บาลองเซก้าครับได้ไปก่อนครับตัดโคติสโคเรียไป เซิร์ฟวนกลับมาครับแต่ว่าเซฟิดอสก็รอด้านไกลอยู่นะครับด้านหลังโอ้โหแลสจะโดนก่อนหรือเปล่าครับเนี่ยครับแลสโดนเอาไปทางของพิยาครับโดนไปครับแต่ว่าแลสตามมาเทไว้ได้
30 seconds left.
อุ้ย
ไหลมาดอฟฟี่ได้แลสไปอีกหนึ่งเหมือนกันครับเอาละครับแบบนี้หลังเป็นรูครับทางด้านของ Sharper แลมโบ รู้หรือเปล่ามุมเดิมครับนะต้องรอกันก่อนเลยครับ โอ้โห ในพื้นที่ไซก็ต้องเล่นนะครับสองคนครับกระดุมสำคัญครับกระดุมได้ไปก่อนหนึ่ง มี Special Delivery ครับเบรกไว้ครับจังหวะแรกหลังยังไม่เคลียร์ครับโดดมาอันเลยได้ของกระดุมไปครับแบบนี้เป็นเรื่องครับพื้นที่ site ยังไงดีนะครับ PDC ก็วัดใจตรง นี้ดอฟฟี่ไหลมาดูด้านของ
Last player standing.
Lamborghini ไปครับผมแล้วเหลือคนสุดท้าย ยังไงครับอเลิร์ทำได้หรือเปล่าครับฮีโร่และเรียบร้อยครับเป็น Lamborghini ครับได้ไปครับยังไม่จบครับในแผนที่นี้ขึ้นไปที่11-12ครับบาลองเซก้าไหลมาจังหวะนี้ยังไม่เจอใครกระโดดเช็คมาแล้วดอฟฟี่เราจ่ายบายไซส์มาจ้าสว่างทั้งแผนที่ครับผมนี้ในพื้นที่
30 seconds left.
A ยังไงครับและหลังไฟมีอยู่หนึ่งมาแล้วของ Lamborghini ได้ไปก่อนบาลองเซก้าได้อีกหนึ่งการตัดดอฟฟี่ไปครับผมวาง spike ก่อนแล้วของซัมเมอร์ครับประตูแตกไปแล้วครับผมด้านบนครับ
Spike planted.
A Tower ไหลมาอาเลยได้ไปก่อนหนึ่งบทไปครับแม่ตรงนี้ด้วยบูลด็อกไหลมาจังหวะนี้คอสไฟกันมาครับเนี่ยซัมเมอร์ได้ของโคติสโคเรียไป
Recovering it.
3-2ครับ แต่ว่า Sharper จะเดินกินพื้นที่ครับเดิน spawn ซัมเมอร์เล่นก่อน
One enemy remaining.
ซัมเมอร์เล่นก่อนแต่ว่าเราเป็นนี่ trade ได้ออกมาก็ไม่ผ่านอภิญญาไปกันต่อเลยครับ overtime แรกมาแล้วของวันนี้ครับ
จับกันนะผมว่า 5-5 ก็เช่นเดียวกันครับถ้าบุกได้รับก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าเซิร์ฟกำลังมาครับพื้นที่
30 seconds left.
B
เอาเลยครับเอาติด trap ไปต้องกลับไปก่อนครับแต่แล้วฝังตัวใน site กระดุมมาช่วยแต่ว่าเซิร์ฟตัดได้ก่อนหนึ่งแล้วเซจูเลตมาไม่โดนแล้วลากสองเลยกระดุมมาในวินแบบนี้เลยครับ2คิวตัดได้สวยครับเนบล่าลง
โอ้
วันนี้รอดูผ่านให้อยู่ครับต้องรอดูคอร์ติสโคเรียครับ
Spike planted.
โอ้โหเปิดเสียงมาโคติโคเรียครับแหมพีออกมาพร้อมกับการ
โอ้โห เลีย
tap ให้กับลัมโบกินี่ไปครับ3-3ครับคนเท่าครับเอาละครับดูว่ากระดุมจะ reaction จังหวะที่2เป็นยังไงบ้างครับตรงนี้กระเด็นสโวเบรกก่อนครับ2ลูกไปบาลองสกาได้ไปก่อน1ครับเจอกันมา1เหมือนกันแล้วบาลองสกาเก็บทีไปแล้วบาลองมา
Last player standing.
ace เลยครับผมโอ้โห สำคัญมากๆครับอึดอัดมานานครับแต่ว่าเก็บ ace ไปและส่งให้พวกเขาขึ้นแท่นเป็น winner point ครับอามาเกดอนอีก2ชาร์จครับผม BTC ครับไหล B มาแล้วครับคัสน้อยกันไป คัสน้อยไหลมารออยู่แล้วครับมาเลยได้ไฟกระโดดเช็คมาเห็นแล้ว2เหมือนกันเดินบทมาหน้าไกลยังไม่ได้ไปได้ของลาโบกินี่แล้วไปได้ของแลสครับได้ของโคติสโคเรียไปเอาแล้วครับแบบนี้เป็นเรื่องครับพื้นที่
เอา
B เคลียร์ครับทางด้านของ Sharper ไหลเข้าไปแล้ว
โหเราทิ้งกระดุมไปด้วยแล้วกระดุมเจอครับยิงเข้าข้ออยู่แต่ไม่ประมาทในการไปพีคด้วยครับแกไม่เล่นครับ ข้ามาดอฟฟี่ครับ3 เท่าครับ โอ้แต่ว่าตัวกินเวลายังเหลืออยู่ครับตัวทางฝั่ง PTC ครับ
55ก็ต้องเบ่งพลังขั้นสุดเลยครับตอนนี้ครับดอฟฟี่ยังอยู่นะครับทางด้านของเซิร์ฟก็ยังอยู่ครับ ยิงเยอะสุดๆนะครับ2ผู้เล่นนี้ ยังไงดีครับเล่นนอกพื้นที่ site หมดเลยครับผมและรอไกเดตซาโวมากันก่อนครับเบรกไปก่อน1ชั้นครับจังหวะแรกมีอีกลูกจ่ายไปอีกครับโอ้โห missile มันส่งไม่พักแล้วโผล่มาจังหวะนี้ได้ไปก่อนหนึ่งแต่ตัว2ไม่ได้ครับตรงนี้เอาเลยครับเปลี่ยนมุมมาจังหวะนี้ยังไงต่อผ่านไปครับแคนเนดี้ไม่ได้มาจังหวะนี้เทรไปคนละหนึ่ง
One enemy remaining.
เวลาไม่ทันแล้วครับแบบนี้เรียบร้อยครับเป็นทางของ
โอ้โห
Sharper Esport
14-12 เขา comeback กลับมาสำเร็จครับ โอ้โหนี่ PDC นี่ต้องยื้อสุดใจแล้วครับเมื่อกี้กับเกเรซันโบที่ยอมจ่ายไปครับ
โอ้โห
comeback ไปสวยครับ
โอ้โห
Sharper stat ยังไม่แตกนะในแบบที่อบิทครับ
ใช่ครับเดินมานวดไหล่ไปทีนึงครับกระดุมบอกน้ำมูกจะไหลฮะตอนนี้ขออภัยน้องเติ้ลบอก